คลิปนี้นะคะเกี่ยวกับการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุและก็บริขารต่างๆของพระพุทธเจ้านะคะว่าเกิดขึ้นที่เมืองไหนและมีรายละเอียดเป็นอย่างไรค่ะเริ่มแรกนะคะเรามาเล่าถึงสาเหตุกันก่อนดีกว่าว่าทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเลือกเมืองกุสินาราซึ่งเป็นเมืองเล็กๆกิ่งก้านเล็กๆอยู่ในแคว้นมัลละทำไมถึงไม่เลือกเมืองอย่างราชคฤห์หรือว่าไวยสาลีซึ่งเป็นเมืองใหญ่กว่าจะได้แบบสมพระเกียรตินิดนึงนะคะด้วยเหตุผลที่ว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้าว่าเดี๋ยวกษัตริย์ตามเมืองต่างๆเนี่ยจะจับทัพมานะคะเพื่อมาแย่งชิงรบเอาพระบรมสารีริกธาตุกันเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าเลือกเมืองกุสินาราซึ่งเป็นเมืองเล็กมากเนี่ยกษัตริย์ต่างๆจะได้เกรงกลัวนะคะประชาชนไปนินทาว่าโอ๊ยอะไรเป็นเมืองใหญ่ซะเปล่านะคะมาลบเอาเมืองเล็กๆอ่าตรงนี้นะคะเป็นเหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองค่ะเพราะเมืองนี้นะคะมีโทนพราหมณ์โทนพราหมณ์นี่เรียกว่าเป็นปรมาจารย์นะคะของเหล่ากษัตริย์ต่างๆทุกเมืองรวมถึงเจ้าชายน้อยใหญ่เจ้าหญิงน้อยใหญ่ประมาณว่าต้องผ่านมือการสอนจากโทนพราหมณ์ทั้งนั้นถ้ามีอาจารย์อยู่แน่นอนว่าลูกศิษย์ก็จะต้องเกรงใจถึงแม้ว่าเป็นกษัตริย์ก็จะต้องได้รับการอนุญาตจากโทนพราหมณ์ก่อนนี่คือเหตุผลที่สองต่อไปเหตุผลที่สามนะคะซึ่งเป็นเหตุผลหลักๆคือจะต้องโปรดนะคะปัจฉิมสาวกหรือว่าสาวกองค์สุดท้ายที่มีนามว่าสุภัททปริพาชกเดิมอ่ะสุภัททะเป็นพราหมณ์นะคะที่ต้องการที่จะบวชในพระพุทธศาสนาแล้วก็พระพุทธเจ้าเล็งเห็นว่าคนเนี้ยนะคะพราหมณ์คนนี้จะสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ก็เลยประทานการบวชให้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอรหันต์องค์สุดท้ายที่ทันเห็นพระพุทธเจ้าตอนที่ยังมีชีวิตต่อไปเรามาเล่าถึงสถานที่กันบ้างนะคะสถานที่ที่เผาพระบรมศพเนี่ยเรียกว่ามกุฏพันธนะเจดีย์นะคะปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ตำบลกาเซียรัฐอุตตรประเทศนั่นเองนะคะซึ่งมีการเผาเนี่ยวันที่แปดค่ะหลังพุทธปรินิพพานแสดงว่า หนึ่งถึงเจ็ด วันแรกนั้นนะคะก็ตั้งให้ประชาชนได้มาเคารพสักการะรวมถึงรอกษัตริย์ต่างๆนะคะเดินทางมาถึง แล้วโทนพราหมณ์ใช้อะไรเออในการแบ่งอัฐิต่างๆออกเป็นส่วนเท่าๆกันอันนี้นะคะในคัมภีร์ชั้นอรรถกถานะคะก็เรียกว่าทะนานนะหรือว่าตุมพะซึ่งเป็นทองคำนะคะอ่าก็เป็นเครื่องตวงชนิดหนึ่งในยุคโบราณน่ะก็แบ่งนะคะพระบรมบรมสารีริกธาตุเนี่ยออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกันนะคะแต่ว่าในคัมภีร์นะคะขุททกนิกายนะคะธาตุภาชนียกถาในพระไตรปิฎกพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สามสิบสามเนี่ยก็มีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านั้นอีกเพิ่มเป็นอย่างที่เก้าอย่างที่สิบอีกก็คือ มีอังอังคารสถูปนะคะเดี๋ยวก็ขึ้นภาพให้อ่านปรึ้งเห็นไหมลำดับที่เก้าลำดับที่สิบก็จะมีเพิ่มขึ้นมามีอังคารสถูปแล้วก็ ตุมพะสถูปนี่นะคะ แล้วก็รายละเอียด หนึ่งถึงแปด ว่า พระอัฐิไปอยู่เมืองไหนบ้างนะคะ แล้วก็ในคัมภีร์นี้ในธาตุภาชนียกถานี้ยังแจกแจงถึงบริขารก็คือเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆของพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าอะไรถูกแบ่งไปอยู่ที่เมืองไหน เพื่อให้ผู้คนนะคะได้เคารพสักการะบูชานั่นเองค่ะ